สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบเจอกับช่องของกินลำบ้านเฮากับวันเบียร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เบียร์กับพี่วันก็ได้พาท่านผู้ชมมากราบไหว้พระทำบุญที่วัดพระแก้วนะคะ ในตัวเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะ อ่าเดี๋ยวเบียร์จะพาไปถ่ายไป ไปชมบรรยากาศรอบๆวัดนะคะว่า มันสวยมาก อ่าตามเบียร์มาเลยค่ะ ไปทำบุญกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เบียร์จะมาพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชม ภาพสวยๆบรรยากาศสวยๆนะคะ ทางในวัดกันนะคะ วัดพระแก้วค่ะ อยู่ในตัวเมืองของในเชียงรายเลยนะคะ จะมีทางเข้าอยู่สองทางนะคะ ทาง ทางนี้ทางหนึ่งแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดให้เข้านะคะ จะให้เข้าทางนี้ค่ะ เบียร์จะพาไปชมนะคะ บริเวณวัดกว้างมากค่ะ
ค่ะมาเที่ยววัดพระแก้วด้วยกันนะคะทำบุญร่วมกันค่ะ มาทำบุญด้วยกันค่ะเพื่อท่านผู้ชมค่ะ วัดพระแก้วนะคะ สวยมากเลยร่มรื่นมากเลยค่ะ เชียงรายค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นแต่ละอาคารนะคะ ดูพี่วันอยู่ตรงจุดเช็คอินนะคะ <laughs> โอเคพอแล้วค่ะ
ต้นสาระมีลูกด้วย
ต้นอะไรนะ
ต้นสาระ
อ๋อ นี่จะเป็นต้นสาระ เบียร์ไม่รู้จัก <laughs> มีกระรอกด้วยนะคะ เมื่อกี้เห็นอยู่สองตัว ในวัดจะร่มรื่นมากค่ะ
กิ้งก่า <laughs> เป็นกิ้งก่าก่อน ตัวกิ้งก่า <laughs> สีเขียว ร่มรื่นเห็นหมดมีหมด กระรอกน่าจะอยู่ข้างนอก
วัดสวยมากค่ะ วัดพระแก้วนะคะ เบียร์ได้มาไหว้เป็นรอบที่สองแล้วค่ะ ใช่ไหมคะพี่วันเรามาไหว้เป็นรอบที่สองแล้วเนาะ
สองหรือสามนะ
ที่สองหรือที่สาม ที่สองมั้ง
ไม่แน่ใจน่าจะสอง
ไม่แน่ใจมานานแล้วค่ะ นี่ค่ะสวยมาก ค่ะ พี่วันก็ได้ไหว้พระขอพรแล้วนะคะ ให้มีสุขภาพแข็งแรงกัน ทำมาค้าขายก็ให้ได้เงินได้ทอง ให้ได้มีเงินมีทอง ให้สุขภาพแข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกคนนะคะ ใครที่รับชมไปด้วยกันก็กราบไหว้ได้ค่ะ ขอให้พบเจอกับความเจริญรุ่งเรืองกันทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันค่ะ
นี่กับนู่นดูแล้วก็ไปถ่ายตรงนั้นนิดนึงถ่ายตรงนี้นิด
นี่จะเป็นต้นเงินกันนะคะ เป็นต้นเงิน เป็นถาดเงินนะคะ เขาเรียกกันยังไงเบียร์ก็เรียกไม่ค่อยเป็นนะคะ สวยมากเลยค่ะ องค์พระนะคะ สวยมากค่ะ สวยงามมากนะคะ
นี่คือโบสถ์
ค่ะ เบียร์ก็จะพาท่านผู้ชมมา
พระแก้ว
ไหว้พระอีกโบสถ์หนึ่งนะคะ ก็อยู่ในอยู่ในวัดพระแก้วอยู่ที่เดียวกันค่ะ อยู่วัดเดียวกันค่ะ
มาค่ะไหว้พระในโบสถ์ด้วยกันค่ะ
ค่ะ พี่วันก็ได้ไหว้พระขอพรเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ พี่วันก็ อันนี้เขาเรียกอะไรพี่วันเขาเรียกว่าใส่บาตร
ใส่บาตรประจำวันเกิด
ใส่บาตรประจำวันเกิดนะคะ ค่ะ ตอนนี้เบียร์ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปไหว้พระแก้วมรกตกันนะคะ สวยมากค่ะ อยู่ข้างบนโบสถ์นะคะ เป็นพระธาตุค่ะ พอดีต้นไม้ ต้นไม้บังเอาไว้ ค่ะ ตอนนี้พี่วันกับเบียร์ก็จะมาบูชานะคะ
หรือมาจากไหนกันลูก
ไม่ใช่
มาบูชาดอกไม้ไปถวายพระนะคะ
อ๋อ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะวัดพระแก้วยินดีต้อนรับเนาะ
เจ้า
ค่ะ
ประวัติการป้าเพิ่น
ค่ะวัดวัดของเราก็จะมีอ่าจุดอ่าตรงนี้นะคะเป็นหอพระหยกหอพระหยกนี้อ่าสร้างขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะคะสองพันห้าร้อยสามสิบสามเราอัญเชิญพระหยกสมโภชที่กรุงเทพก่อนแล้วก็อัญเชิญพระหยกมาที่เชียงรายพระหยกองค์นี้เป็นองค์จำลองของพระแก้วมรกต
องค์จำลองจากกรุงเทพใช่ไหมคะ
ค่ะองค์จำลองจากพระแก้วมรกตซึ่งเดิมทีพระแก้วมรกตองค์จริงที่กรุงเทพก็เจอตรงเจดีย์ตรงนี้นะคะเจอครั้งแรกตรงนี้เมื่อประมาณปีหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดนะคะหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดก็มีฟ้าผ่าปลายยอดเจดีย์หักก็เลยเจอพระแก้วมรกตซ่อนไว้ข้างใน
ตรงเจดีย์นี้นะคะ
ตรงเจดีย์ตรงนี้เลยนะคะ
อ๋อ
ทีนี้พอมีผู้มาตรวจสอบดูว่าเจดีย์มีอะไรเสียหายไหมก็มาเจอพระพุทธรูปปูนพอกเอาไว้นะคะปูนพอกพระพุทธรูปเอาไว้ก็อัญเชิญขึ้นมาไว้บนอ่าเขาเรียกว่าศาลานะเมื่อก่อนนี้เนาะเป็นอุโบสถขึ้นไปบนศาลาปรากฏว่านานวันเข้าปูนก็กระเทาะออกก็เห็นความงามของพระแก้วมรกตรู้ถึงเมืองเชียงใหม่ซึ่งเป็นเจ้าเมืองก็เลยอัญเชิญให้ช้างมาอัญเชิญท่านไปไว้ที่เมืองหลวงคือเมืองเชียงใหม่นะคะเรียกเมืองล้านนาเนาะปรากฏว่าช้างที่มาอัญเชิญเนี่ยไม่ยอมหันหัวไปเชียงใหม่อัญเชิญจากเชียงรายไปละไปถึงทางแยกลำปางเชียงใหม่ไม่ยอมไปก็เลยไปแวะที่ลำปางก็ไปแวะที่วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามที่ลำปางเสร็จแล้วก็ย้ายไปก็อัญเชิญไปที่เชียงใหม่อยู่เชียงใหม่แล้วก็ไปอยู่ที่ลาวอยู่ที่ลาวสองร้อยยี่สิบห้าปีอยู่นานไปหน่อยรัชกาลที่หนึ่งก็เลยไปอัญเชิญท่านมาไว้ที่กรุงธนบุรีตอนหลังย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรีก็ไปอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ อืม
ประดิษฐานอยู่ในวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วที่กรุงเทพนั่นเองนะคะ
ค่ะ
อันนี้พระหยกองค์นี้จะมีขนาดเล็กกว่าองค์จริงอยู่หนึ่งเซนติเมตรเครื่องทรงเราก็ใช้ฤดูร้อนฤดูเดียวเราไม่
อืม
อ๋อ
ได้เปลี่ยนสามฤดูเหมือนที่กรุงเทพนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
สวยงามมาก
ค่ะ
ใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวได้นะคะ
ค่ะเชิญเชิญได้เลยค่ะค่ะ
ที่วัดพระแก้วเชียงรายนะคะสวยงามร่มรื่น
ที่ว่า ค่ะร่มรื่นต้นไม้
อ๋อ
อ่าต้นไม้สวยงามแล้วก็ต้นไม้เป็นเกี่ยวกับศาสนาพุทธของเรา
ค่ะ ค่ะ
มีต้นสาระนะคะ
ค่ะ
ต้นสาระมาที่ที่เป็นของอินเดียนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็สาระของประเทศลังกาด้วย
โอ้
แล้วก็มีพืชพันธุ์
ลังกา
ไม้นานาชนิดนะคะพืชยืนต้นเยอะแยะค่ะในวัดของเรา
อ๋อ ค่ะ
สวยงามก็เชิญขึ้นกราบ
โอ้สวยงามมาก
พระหยกได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นศาลาพระเจ้าทันใจนะคะ
ค่ะ
ศาลาพระเจ้าทันใจ
อ๋อ
แล้วก็มีพ่อขุน เมงรายมหาราช ค่ะ
งั้นก็
เชิญ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
เชิญค่ะวัดเราค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ที่ให้ข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปไหว้พระกันนะคะ
เชิญค่ะเชิญเลยค่ะตาม
ค่ะ
อัธยาศัยเลยเชิญเลย
ค่ะ เบียร์จะพาท่านผู้ชมทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะ
มาไหว้ ไหว้พระ พระแก้วมรกตนะคะ อันนี้เป็นองค์จำลองมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ นี่ค่ะ ระหว่างทางจะขึ้นไปก็จะมี
บ่อปลา
บ่อปลาหรือเปล่าคะ
บ่อปลา
น่าจะเป็นบ่อปลานะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะ ก็จะมีเสียงดังหน่อยนะคะ พอดี น่าจะทำสร้าง สร้าง โบสถ์หรือว่าศาลาใหม่อยู่ทางหลังโบสถ์นะคะ ทางด้านหลังวัดนะคะ พระแก้วมรกตนะคะ องค์จำลองจากกรุงเทพค่ะ เมื่อกี้ป้าก็ได้เล่าประวัติขององค์พระท่านให้ฟังนะคะ จะได้ยินกันชัดหรือเปล่าก็ไม่รู้พอดี เสียงเครื่องจักรก็แรงค่ะ
ใส่ทั้งคู่ใส่ทั้งคู่ อันนี้เป็นใส่ทั้งคู่ ไม่ใช่ตรงนี้ก็เปิ้ลเนี่ยเขา
สำหรับวันนี้นะคะที่เบียร์กับพี่วันได้พาท่านผู้ชมนะคะคลิปที่สองนี้ก็พามาไหว้พระทำบุญกันที่วัดพระแก้วนะคะที่ในตัวเมืองเชียงรายค่ะตอนนี้สองคนก็ได้ทำบุญนะคะ ทำบุญ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามชมคลิปนี้ก็ให้มีความสุขกันทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทำมาค้าขายก็เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เบียร์ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำบ้านเฮาวันเบียร์กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เบียร์กับพี่วันก็
ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ
ค่ะจะกลับแม่สายก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ